เรามาดู home kit กันเสื้อทีมเหย้า หล่อนะฮะใส่แล้วหล่อนะครับเก้าสิบสามยูโรเท่านั้นเอง ดูสวยสวย คือใครเป็นแฟนสาวกปีศาจแดงดำก็ต้องซื้อนะฮะอย่าลีลาอย่าลังเล เออเป็นไง งดงามเหลือเกิน ซึ่งต้องคือต้องบอกก่อนว่า เสื้อของมิลานเนี่ยมันคลาสสิกนะครับด้วยสี แดงสีดำเนี่ยมันคลาสสิกมากนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะใส่ออกไปข้างนอกได้เข้าใจปะใส่ไปข้างนอกได้แล้วก็คือมีเสื้อแค่เสื้อมิลานตัวเดียว แล้วคุณมีกางเกงยีน คุณมีรองเท้า sneaker คุณมีรองเท้าผ้าใบ จบเลยโคตรเท่เลยใส่แว่นดำหน่อย จบ รอสไตล์อิตาเลียนสาวกรี๊ดนะฮะ เช่นกัน นะครับเช่นกันนี่ away kit